เทรนด์สารสกัดในกลุ่มสกินแคร์ที่ใช้บำรุงผิวหน้ากับ Tnk Beauty Top ทรี สารสกัดที่แบ่งตามผลลัพธ์ที่มีการผลิตใน Tnk Beauty มากที่สุด กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มฝ้ากระจุดด่างดำและปรับผิวหน้าให้ขาวกระจ่างใส สารสกัดที่แนะนำก็คือ เมลาซิโล New Innovation เป็นกลไกแบบใหม่ Fast Action Whitening Agent ซึ่งได้รับรางวัลโนเบลในปี สองพันสิบหก ซึ่งแบ่งการทำงานเป็น สอง step ด้วยกัน step ที่หนึ่ง เมลาซิโลจะเข้าไปกำจัดเมลานินที่เมลาโนไซต์สร้างขึ้นมา step ที่สอง จะเข้าไปยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสที่ทำให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำ สารสกัดจากเมลาซิโลได้ทำการทดสอบเปรียบเทียบกับสารโคจิกและสารแอลฟาบูติน เห็นผลได้ไวกว่าและไม่มีการระคายเคืองต่อผิว กลุ่มที่สอง กลุ่มปลอบประโลมผิวและช่วยลดการอักเสบของสิว สารสกัดที่แนะนำคือสารซีโบเคลีย สารตัวนี้จะช่วยในการปรับสมดุลของผิวให้ผลิตน้ำมันออกมาได้อย่างปกติ ลดแบคทีเรียในผิวและยังช่วยในการลดสิวอักเสบนั่นเอง และกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่สาม เป็นกลุ่มกักเก็บความชุ่มชื้นและเติมน้ำให้กับผิวของเรา สารสกัดที่มีชื่อว่าไกลโคเจน เป็นสารสกัดที่สกัดจากเปลือกข้าวโพด สารสกัดตัวนี้สามารถกักเก็บความชุ่มชื้นได้ยาวนาน และได้มีการทดสอบกับสารตัวอื่นๆเป็นเวลา สิบ วัน มีผลชัดเจนว่าตัวไกลโคเจนสามารถกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีกว่าตัวอื่น และนี่เป็นสารสกัดที่ทาง Tnk Beauty แนะนำ หรือถ้ามีสารสกัดตัวอื่น สามารถเข้ามาศึกษาที่เว็บไซต์ของ Tnk Beauty ได้เลย